ฉะนั้นเมื่อคุณอยากเป็นอะไรแล้วคุณได้เป็นแล้ว คุณได้เป็นหรือยัง ยังไม่ได้ ทำสิ่งตรงนั้นให้อยากเป็น ด้วยการใช้กฎแรงดูด จิตวิญญาณ ควอนตัมฟิสิกส์ เปลี่ยนจิตสำนึก เปลี่ยนจิตใต้สำนึก ถ้าคุณไม่สามารถทำได้ DNA ไม่เปลี่ยน พันธุกรรมไม่เปลี่ยน คุณจะติดอยู่กับ เขาเรียกว่าไงนะ พันธุกรรมเดิม เวรกรรมเดิม ชาติพันธุ์เดิม นะครับ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ แต่เราสามารถเปลี่ยนได้ครับ ด้วยการพัฒนาจิตสำนึก จิตใต้สำนึกของตัวเราไปเรื่อยๆ คุณต้องทำให้ตัวเองได้สิ่งที่ต้องการ คุณต้องทำให้ตัวเองได้สิ่งที่อยากจะทำ อยากจะเป็น เมื่อคุณทำได้ คุณจงแบ่งปันอะไรสักอย่างหนึ่ง และระบุครับ คุณต้องการรายได้เท่าไหร่ และระบุไปอีกครับ หลังจากนั้นนะ คุณจะไปไกลแค่ไหน นะ ผมบอกตรงนี้เลย ผมระบุนะว่าผมจะไปไกลแค่ไหน ในวันแรกที่ผมทำ กล้องมัวมัว ไมค์ไม่ดีอะไรไม่ดี ผมระบุว่าผมจะ สาเหตุที่ลุกออกมาทำแทนที่จะรอให้ตัวเอง 45 อายุ 40 หรือมีผมงอกอะไรเงี้ยให้ดูน่าเชื่อถือนะ สาเหตุที่ลุกมาทำเพราะว่า ผมจะบันทึกเอาไว้ให้ลูกสาวผมได้ดู และทุกคอร์สลูกสาวผมจะต้องได้เรียน ทุกคอร์สที่ผมสอนพวกคุณเนี่ย เขาจะต้องได้ดู นั่นเท่ากับว่าทุกคอร์สผมต้องใส่ใจมากๆ เพราะผมกำลังจะทำไว้ให้ลูกผมดู มันต้องมีทั้งความรักความใส่ใจความเอาใจใส่และจริงจัง เพื่อเป็น